มาแล้วมาแล้วนี่อะไร เอาเดินมาเอาเดินมาเหยียบกระโปรง จึ๊บมาลูกมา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  นี่อันนี้ของใครอันนี้ของใคร อ๋อเหยียบกระโปรงตัวเองอะฮะ นี่อุ๊ย เอออ่ะมาดูสิ อ่ะอันนี้หนังยางของใครอะคะ อ๋อ อ๋อขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ อ้าวล้มเลย อืมอืม จะปีนเหรอคะ อืม อืม น้ำ น้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำลูกอันนี้น้ำมัน อันนี้น้ำมันค่ะ น้ำ ไม่ใช่น้ำน้ำมัน มาสิมาสิ มาสิเอานี้เหรอเอานี้เหรอ เอานี้เหรอคะ ของพี่ dylan อ๋ออันนี้อะไรอ๋อขอบคุณค่ะลูก